สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอเมนูทำขนมทองม้วนนะคะ พอดีน้องสาวสั่งเครื่องทำทองม้วนมา เราก็จะมาทำการทำทองม้วนนะคะ กันนะคะ อ่า ทองม้วนนะคะ พอดีวันนี้ไม่ได้สาธิตการผสมแป้งนะคะ ส่วนผสมของแป้งก็จะมีนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้าร้อย กรัมนะคะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง น้ำตาลปี๊บ สี่ร้อย กรัม แล้วก็กะทิสด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยงาดำนะคะ โรยหน้านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาวอร์มเครื่องนะคะ เปิดไฟให้ร้อน แล้วก็ทาด้วยน้ำมันพืชนะคะ นะคะ เราก็จะทากระทะด้วยน้ำมันพืช หลังจากนั้นเราก็จะนำแป้งเทลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พับเครื่องลงนะคะ หลังจากนั้น สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ พอทองม้วนสุก เราก็หยิบออกมานะคะ ม้วนนะคะ มาวางไว้ถาด แล้วก็จะใช้ไม้ไผ่เห็นไหมคะ ไม้ไผ่กลมๆนะคะ ม้วนทองม้วนนะคะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็น เขาจะได้ทรงรูปนะคะ อันนี้เราหยอดแป้งลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ อ่า เราก็จะกลับด้านนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เราใช้ไฟกลางๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นทองม้วนเราจะไหม้ได้นะคะอันนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ อันนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านประมาณสองครั้ง อันนี้ทองม้วนเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะใช้ที่คีบคีบออกมาค่ะ แล้วก็จะม้วนด้วยไม้ไผ่กลมๆนะคะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ เราถึงจะถอดออก อันนี้เราก็จะเติมลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็ปิดฝา ปล่อยทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เราก็จะกลับด้านนะคะ อันนี้สุกแล้วเราก็จะนำออกมานะคะ ม้วนด้วยไม้ไผ่นะคะ เล็กๆค่ะ ให้เขาเป็นกลมๆนะคะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวนะคะ เราถึงจะถอดไม้ไผ่ออกนะคะ อันนี้คือทองม้วนทำขายได้นะคะ ถุงละสิบบาทนะคะ อันนี้ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องครัวบ้านป้าด้วยนะคะขอบ